มาทุกคนตื่นเช้ามามื้อนี้แอนสิพาออกไปเลาะตลาดสดแนวแต่งอยู่ครัวกินเฮาก็เบิดแล้วสินะว่ามื้อนี้สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดสดประเทศจีนก่อนอื่นหมดก็สบายดีทุกคนไปทุกคนไปกันเลยและนี่เฮาก็ตัดภาพมาอยู่ตลาดสดเลยเด้อทุกคนตลาดสดอันโซนบ่นี้แอนยังบ่เคยมาจักเทื่อเด้อทุกคนแอนก็มาครั้งแรกคือกันนี่นะเพราะว่าตลาดตัวนี้เขาเจ้าจะมักเปิดแต่ตอนเช้าเด้อแบบว่าพออันตก
เพราะว่า ก็เลย ตลาด
สิบเอ็ดโมงตอนช่วยหรือว่า สิบสองโมงแต่ซี่เขาเจ้าก็เลิกเบิดแล้วสิแบบว่ามันเป็นตลาดกลางแจ้งหั้นนะทุกคนช่วยแดดอะฮอนแดดแล้วก็บ่มีคนแล้วบัดนี้นะจูแอนมานี่ก็ประมาณเก้าโมงเช้าวะคนก็ยังหลายอยู่สินะแต่ถ้าเฮาอยากได้ของดีก่อนนะเฮาต้องมาแบบแต่เช้านะทุกคนก็คือว่าหั่นละแอนก็ตื่นสวยได้อีกอย่างมันก็หนาวได้หั่นนะทุกคนคิดงอลุกแต่เช้าก็เลยได้มาประมาณเก้าโมงนี่ก็พอดีแล้วซั่นแล้วนี้ทุกคนมาเบิ่งผักก้านหินเขาเจ้าขายเป็นปุ่มใหญ่ๆเลยแอนก็ว่าสิเอาจักปุ่มอยู่ไปคั้นส้มผักก็เลยว่าไปเลาะเบิ่งก่อนซั่นเด้บัดกลับมาแล้วสิมาเอาซั่นเด้กลับมาแล้วบ่เหลือเลยทุกคน
เขาเจ้า
ซื้อไปเบิดเลยอะแอนก็ยังว่าโอ้อดกินส้มผักซ้ำซั่นเด้บัดนี้แอนสิจื้อไว้ก่อนคันมาเลาะแบบเห็นแนวอยากได้นี่เฮาต้องซื้อโลดสิคันถ้าแบบว่ากลับมาตักเอานี่โหบ่เหลือแล้วทุกคนเอ้ยบางอย่างอีกอย่างอันฮ้านขายผักกาดหินก็มีแต่ฮ้านเดียวหั้นเดียวสินะแอนก็เลยว่าเอาไว้มาเทื่อหน้าสิได้มาเทื่อหน้าสิซื้อไปคั้นส้มอยู่นี่นะทุกคนอันนี้น่าจะแม่นอันซี้นงัวซี้นควายวะเบิ่งอันเขาเจ้าอันห้อยขายสายลายอยู่ทุกคนเอ้ยผู้ใดอยากได้อันส่วนบ่อนใดบ่อนใดก็ให้เขาเจ้าตัดให้สินะแล้วนี่เฮาก็ย่างเลาะเบิ่งโซนนี้ว่ามีหยังแด่ย่างมาโซนนี้ก็โซนหลายก็มีแต่ผักหั่นแหละทุกคนมีแต่พวกแบบอันเครื่องปลูกของฟังหั่นนะแล้วก็เป็นอันประเภทป่าหั่นนะทุกคนโคตรหลายเลยเป้าหมายแอนมามื้อนี้ก็สิมาซื้อป่าหั่นแหละทุกคนแอนสิมาซื้ออันป่าแบบคือปลากดบ้านเฮาหั่นแหละเอาไปหมกกินสินะแล้วนี่แอนก็มาเห็นอันปลากดนี้อยู่หั่นละทีแรกมาถามเขาเจ้าเบิ่งราคาเขาได้ราคาคือว่าเอาแพงได้สินะแอนก็เลยว่าบ่เอาเทื่อไปเลาะเบิ่งร้านอื่นเบิ่งก่อนซั่นเด้แต่ว่าคนจีนเขาเจ้าเอิ้นป่าหยังแอนก็บ่ฮู้แต่ลักษณะมันก็คล้ายๆปลากดบ้านเฮาหั่นละเลยนะทุกคนเบิ่งเอี้ยนอันเบิ่งปลาไหลหั่นนะทุกคนโคตรหลายเลยแอนว่าคนจีนนี่ก็กินเอี้ยนดีจังเนาะซั่นเด้แล้วนี่เจ้าของร้านเพิ่นเฮาแค่มาถามราคาซื้อกระจับใส่กระต่ายให้เฮาแล้วสิแอนก็เลยว่าบ่เขาเจ้าว่าบ่เอาเทื่อซั่นเด้ไปย่างเลาะเบิ่งก่อนซั่นเอาดีจังเด้อแม่ค้าจีนนี่เฮาแค่ไปถามซื้อบางคนนะแบบจะเขี่ยมสิจับใส่หุ่งให้เฮาแล้วสินะแล้วนี่แอนก็มาแวะเบิ่งฮ้านที่ซ่องมาถามเบิ่งราคาก็คือว่าอาไข่ก้อนนั้นฮ้านตัวนั้นได้สินะแอนก็เลยเอาสี่โตวะสี่โตหันก็ประมาณสิบแปดหยวนนี่แหละทุกคนแอนบ่ได้เอาหลายเพราะว่าสิเอาปลาอันแบบอื่นอยู่สินะเบิ่งปลาน่ะทุกคนเออแบบมีหลายสายพันธุ์แฮงตัวใหญ่บ่ตัวน้อยสินะมีเบิดเป็นกุ้งฟงกุ้งฝอยสินะก็มีเบิดหัวห้อยเป็นหัวห้อยนี่เขาเจ้าก็แบบกระจีมเป็นหัวมาไว้ขายเลยเด้ทุกคนแต่แอนบ่คิดยากก็เลยบ่เอาตลาดนี้เขาเจ้าเปิดทุกมื้อหรือว่าเปิดแบบใดบ่แอนก็บ่ฮู้เพราะว่ามื้อที่แอนมานี่แม่นวันอาทิตย์เด้อทุกคนคนเขาก็สิไล่แต่แอนก็บ่ได้ถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเปิดทุกมื้อบ่นั่นล่ะทุกคนมาเบิ่งปลามันเขาเจ้าตัดเป็นชิ้นเป็นส่วนไว้ขายหั้นน่ะปลาตัวใหญ่นะผู้ใดมักส่วนใดส่วนใดก็เลือกเอาได้ตามใจเลยสินะแอนว่าหูทางเลือกแหงซั่นเด้ตลาดอยู่บ่อนนี้ก็กว้างเติบเด้ทุกคนแต่ว่าย่างไปส่วนหลายก็มีแต่อันพวกผักฮ้านบางบ่อนก็ขายคือกันสินะคันฮ้านตัวใดงามแด่ก็เอาขายได้ดีแด่ สิ แล้วก็ราคาบ่แพงหั้นนะ เฮาแบบฮู้ทางเลือกซื้อกินดีสินะทุกคน เบิ่งปลาอันนี้นะทุกคน อู้เป็นตาไปเฮ็ดซื้อไปเฮ็ดปลาแดกอย่างแอนว่า แอนก็ยังว่าอยากได้อันสูตรเฮ็ดปลาแดกแบบอันแบบบ่ใส่ห้ำหั้นนะทุกคน แอนไป search เบิ่งอยู่ในเน็ตหั้นแบบเขาเจ้าอันใส่ข้าวคั่วแอนว่ามันสิเป็นกินบ่แอนว่ามื้อหน้าแอนสิลองอันซื้อไปเฮ็ดเบิ่งก่อนเด้อทุกคน เพราะว่าอีกอย่างปลาหั้นมันก็บ่ได้อึดได้สินะปลานะมันโคตรหลายเลยทุกคน ราคาก็บ่ได้แพงอีกสินะเฮาสิเอาโตแบบใดก็ได้รุ่นใดก็ได้สินะทุกคนรุ่นน้อยบ่รุ่นใหญ่รุ่นกลางสินะก็นั่นล่ะทุกคนเอาไว้มื้อหน้าแอนสิลองซื้อไปเฮ็ดเบิ่งลองเบิ่งจักหน่อยหั้นนะคันว่ามันเป็นกินแล้วแอนสิซื้อไปเฮ็ดหลายๆเลยสินะซื้อไปเฮ็ดไว้กินสินะซื้อกินตลอดมันก็บ่ไหวเด้ทุกคนซื้อปลาแดกก็ได้ขวดนึงก็คือว่ากินมื้อเดียวก็เบิดสินะเพราะว่าแอนตำดุเด้เป็นคนมักกินตำหั้นนะทุกคนก็บ่ว่าไผละเนาะทุกคนเอ้ยมาอยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็ต้องมักอยากกินตำหั้นแหละเพราะว่าเฮาเบื่ออาหารเขาเจ้าหั้นนะทุกคนมาเบิ่งร้านอันนึ่งเกาลัดตัวนี้ทุกคนเขาเจ้าจะนึ่งให้แบบฮ้อนๆเลยแก้นเกาลัดหั้นนะแอนก็ฟังแต่ท้ายคลิปก็เลยลืมซื้อเอาจำทุกคนเอ้ยแอนว่าสิซื้อไปแกะกินลิ้นจักหน่อยซะเด้ฟังท้ายคลิปก็เลยลืมซะไปย่างท้ายคลิปมุมนั้นมุมนี้แล้วมันเพลินหั้นนะทุกคนแล้วเอาไว้มาสุดหน้าพุ่นละจักสิซื้อกินมันหยังได้ล่ะเพราะว่าช่วงนี้แก้นเกาลัดก็เริ่มมืดไปแล้วเด้สินะอันนี้ก็จะแม่นอันร้านขายเต้าหู้ว่าทุกคนแอนบ่ซะสิมักได้หั้นนะเต้าหู้ตั้งแต่แอนมาอยู่นี่นะแอนจะสิกินจักเทื่อแอนเคยซีมเทื่อนึงแล้วมันบ่แซ่บหั้นนะทุกคนบ่แซ่บแอนก็บ่กินเลยแต่ว่าอันคนจีนเขาเจ้ากินดีจังได้ทุกคนแบบเขาเจ้ากินแบบบ่ขาดเลยนะเต้าหู้นะคนจีนแอนว่าจะแม่นกินได้กินดีซั่นก็นั่นล่ะทุกคนแอนเลี้ยวมาเห็นอันรถอันขายมะเกียงคันนี้นะหรือว่ามากส้มหั่นแหละเลี้ยวมาเห็นคือว่าอันเห็นเต็มรถอยู่สินะแอนก็คิดยากลองเข้าไปเบิ่งก่อนนะจังได๋ว่ากิโลเท่าใดก็บ่ได้แพงเด้ทุกคนสี่โลหันสิบหยวนหั่นแอนก็เลือกสั่งเอาไปหน่อยนึงว่าบ่เอาหลายเพราะว่ามันก็บ่ได้หวานเด้สินะมะเกียงหั่นนะมันเป็นมะเกียงแบบส้มๆหั่นนะอันนี้แอนก็มาซื้อปลาหานี้เบิ่งสิ่งสั่งก็ได้จุเจ้าเอ้ยเป็นแบบตาสั่งแบบโบราณหั่นนะแอนก็เออยังใส่แบบโบราณอยู่เนาะซั่นปลานี่ให้แอนเอิ้นคิดว่าสิซื้อไปอันนั้นน่ะทุกคนซื้อไปหมักไว้นะหมักไว้แล้วแอนสิอันไว้ปิ้งสินะทุกคนปลานี่นะพอดีปิ้งเลยปลาแอนสิเอื้อบไว้แล้วก็ใส่ถุงยางใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้เวลาเฮาอยากแล้วก็เอาออกมาปิ้งมาทอดกินสิแอนก็ยังโอ้สิไปรอห้านซื้อถ่านอันถ่านไฟก่อนสินะคะซื้อถ่านมาปิ้งปลาหลังจากที่เฮาซื้อปลาแล้วแล้วก็จะมาซื้อเบิ่งออยนี่ไปชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บแต่ว่าราคาเฮาได้แอนก็บ่ได้ห้ามเขาเจ้าเบิ่งแต่ว่าเอาไปกินเบิ่งคือว่าจางบ่จางทุกคนเอ้ยบ่แซ่บจักหน่อยซื้อออยก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนแบบเขาเจ้าปอกให้เลยสินะปอกเปลือกออกหั่นนั่นล่ะทุกคนหลังจากที่เฮาเลาะตลาดมาฮอดแล้วแอนก็สิไปซื้อไอติมเนี่ยมันเนี่ยไอศครีมนะแอนคิดอยากกินเย็นๆใช่คือสิมีแฮงสินะทุกคนเอ้ยร้านนี้มันจะเป็นร้านแบบร้านขายน้ำชาไข่ชานะทุกคนแอนก็มาซื้อแต่ร้านนี้แหละผู้บ่าวขายน้ำชาอยู่นี่ก็รอจังได้ทุกคน ติดใจน้ำชาหรือติดใจผู้บ่าวเนาะ และนี่ทุกคนไอศครีมเขาก็ได้แล้วไอศครีมเขาก็สิกลับบ้านแล้วเด้อมื้อนี้นะทุกคนเพราะว่ามันแดดเริ่มแห้งหลายแล้วหั้นนะทุกคน